จากกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีได้มีกำหนดการลงพื้นที่เพื่อตรวจราชการ ในจังหวัดมหาสารคาม เพื่อไปดูเรื่องอุทกภัยลุ่มน้ำชี แล้วก็ไปที่ประตูน้ำ ห้วยน้ำเค็ม อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัด มหาสารคาม ในวันนี้วันที่ 20 ธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นปกติที่นายกรัฐมนตรีจะต้องไปตรวจราชการ ในช่วง วันหยุดหรือว่าวันสุดท้ายของสัปดาห์หรือวันที่นายกรัฐมนตรีว่าง แต่ว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เสียงที่พูดถึงเรื่องนี้ก็คือมีการตั้งคำถามว่านางสาวแพทองธารได้จัดลำดับความสำคัญ ของการลงพื้นที่ ได้ถูกต้องหรือไม่ การไปดูอุทกภัยลุ่มน้ำชี ก็ไปได้แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ความจำเป็นสำคัญเร่งด่วน ถ้าเปรียบเทียบกับ อุทกภัยที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ผ่านมา แล้วก็นางสาวแพทองธารก็ได้ผลัดวันประกันพรุ่งที่จะไป แต่ว่าก็ไม่ได้ไป เลยทำให้คนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทวงถามว่าทำไมนายกไม่ไป เขาเลยตั้งคำถามว่าที่ไม่ไปเพราะ กลัวความสงบเรียบร้อย ของพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่ หรือรังเกียจคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือว่าปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดขึ้นในยุคของนายทักษิณ ตั้งแต่กรณีตากใบ แล้วก็ยืดเยื้อกันมาจนหมดอายุความ ในยุครัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊ง ในกรณีกลือเซะ มัสยิดกลือเซะ ในกรณีการปล้นปืนของค่ายทหารปิเหลง หรือผลงานหรือวีรกรรมของนายทักษิณพ่อของคุณอุ๊งอิ๊ง ในการพูดถึงเรื่องโจรกระจอก ก็เลยทำให้คุณอุ๊งอิ๊งไม่มั่นใจ ว่ายังมีอารมณ์ค้างของคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อคุณทักษิณหรือไม่เดี๋ยวจะมาลงที่คุณอุ๊งอิ๊งหรือไม่ ก็เลยตัดสินใจไม่ไป ถ้าจะบอกว่าไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วภาคใต้ก็ไปที่นครศรีธรรมราชแล้ว น้ำท่วมเหมือนกัน แต่ว่าละคนละสถานที่ คนก็ตั้งคำถามว่าที่ไปที่นครศรีธรรมราชก็รู้อยู่ว่าไปแล้วไม่มีปัญหา ไปในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราช นายกเทศมนตรีเทศบาลนครศรีธรรมราชชื่อนายดร.กนกเกตชาติหรือดร.โจ อดีต สมาชิกพรรคไทยรักไทยผู้สมัครสสพรรคไทยรักไทยเขต1อดีตรัฐมนตรีอดีตเลขารัฐมนตรี สุรนันท์ เวชชาชีวะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาก่อน คนพวกเดียวกันคนกันเองกันลูกนายใหญ่ไป ก็ต้อนรับเต็มที่ จัดฉากให้เต็มที่ คนเลยตั้งคำถามว่าด้วยเหตุนี้แหละคุณอุ๊งอิ๊งเลยไป แต่ว่าไม่เลือกที่จะไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีปัญหาน้ำท่วมสาหัสเหมือนกัน เลือกมาที่นคร นอกจากเป็นบ้าน ของสามีแล้วเนี่ย ก็ยังมีความมั่นใจว่าลงพื้นที่เทศบาลนครศรีธรรมราชจะ ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆครับ พอเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี้ย ผมเลยนำเสนอมายังคุณอุ๊งอิ๊ง ว่าให้เรียงลำดับความสำคัญ ปัญหาเร่งด่วนในการลงพื้นที่ในการแก้ปัญหาให้กับประชาชนให้มันถูกต้อง อย่าให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องวุฒิภาวะ เรื่องการทำงานเรื่องสติปัญญาเรื่องความรู้ความสามารถแล้ว อย่าให้เขาวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง การ จัดลำดับความสำคัญ แก้ปัญหาให้กับประชาชนอีก จึงฝากมายัง นางสาวแพทองธารและทีมงาน ของนายกรัฐมนตรี คนนี้ทุกคน ได้โปรดพิจารณาด้วยครับ